กิจการปั้มน้ำมันขนาด 32 ไร่ 1 งาน 42 ตารางวา พื้นที่ปั๊มขนาด 7 ไร่ ที่ดินด้านหลังอีกประมาณ 25 ไร่ ในปั๊มเองมีอุปกรณ์ค่อนข้างครบ อุปกรณ์ภายในปั๊มมีทั้งหัวจ่ายน้ำมัน มีออฟฟิศสำนักงาน มีถังน้ำมันขนาด 60,000 ลิตร เก็บน้ำมันได้ 4 ชนิด มีโรงซ่อมรถขนาดใหญ่สำหรับรถ 10 ล้อ มีศูนย์ปะยาง มีคลังยาง มีพื้นที่เก็บน้ำมันบริเวณเหนือพื้นดิน พร้อมกับภายในที่เป็นปั๊มมินิมาร์ท อุปกรณ์ต่างๆ ครบภายในปั๊มนี้ ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ สนใจสามารถโทรติดต่อที่เบอร์นี้ได้ ปั๊มน้ำมัน 32 ไร่ 1 งาน 45 ตารางวา ลพบุรี สนใจเป็นเจ้าของปั๊มก็ทักแท็กโทรที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ